เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี เกม รหัส Free Fire ราคาถูก เริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบนะฮะ เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขาสอง รับฝาก ไอ ดี ขายค่าฝากเพียง ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ เพจจริงผู้ติดตาม เก้าหมื่น กว่าคน เพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์นะครับ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเก็บ Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ สายเติมนะครับ ซึ่งในร้านค้านะครับอ่าเป็นดวงตานะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเติมดวงตานะครับ ก็จะมีเติมครบยกกำลังสองนะครับ เก้าสิบเก้า เพชรกับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็จะได้แบบว่า Ice Wall นะครับอ่ากับกล่องศพที่สวยๆ แล้วก็เท่ๆกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันก่อนนะครับว่ามีอะไรแบบว่าพิเศษหรือเปล่านะครับเออนะครับอ่า top up นะครับอืมนี่นะครับผมนี่ Ice Wall สองเก้าเก้านะครับไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเนาะเป็นแบบว่าเอ่อ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส นะครับเป็นของโปรลีกนะครับแต่อันนี้สวยนะครับเอออันนี้เอฟเฟกต์สวยมากนะครับเออเป็นรูปศพนะครับโคตรสวยเลยนะครับเติมทั้งหมดสองเก้าเก้านะครับอ่ะผมก็ขอทำการเติมนะครับสองเก้าเก้าก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนไม่แพงเด้อนะครับหนึ่งร้อยบาทเองนะครับก็สามารถทำการ ชำระเงินผ่านเว็บเติมเกมได้เลยนะครับค่อนข้างถูกมากตัวนี้ก็มีแบบว่าส่วนลดอยู่ในตัวนะครับ ค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับเราก็เติมไปเลยนะครับให้ความเติมไปก่อนนะครับ เก้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็อีกสิบบาทนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะนี่ครับ ชึบนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยครับได้มาทั้งหมดทั้งมวลเลยสวมใส่เลยแล้วกันนะครับนี่ไอวงไอวอนะครับสวยไหมทุกคนอ่าประมาณนี้นะครับ เติมเรียบร้อยนะครับอ่านะครับแล้วก็วันนี้นะครับกิจกรรมนะครับจะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนรอหรือว่าไม่รอไม่รู้นะครับแต่ที่ทุกคนแบบว่าอยากได้อยู่เหมือนกันนะใช่ไหมทุกคนนะครับเป็นดวงตานะครับร้องไห้นะครับทุกคนเออดวงตาร้องไห้เลยนะครับนี่ครับ กล่องละยี่สิบห้าเพชรนะครับอ่านี่เลยนะครับเป็นดวงตาตรงนี้เลยทุกคนดูนะครับโอ้โหมีแบบว่า ร้องไห้พุ่งมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองสุ่มดูนะครับว่าจะถึงร้อยกล่องหรือเปล่านะครับเออนะครับต้องลองต้องลองนะครับไม่ลองไม่ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะก็ต้องลองกันนิดหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวมาลองกันนะครับทุกคนนะครับพี่บอมขอซื้อก่อนแล้วกันนะครับสักหกสิบกล่องนะครับเพราะว่ามันจะได้ส่วนลดนะครับถ้าหกสิบกล่องมันจะได้ส่วนลดสองร้อยห้าสิบนะครับอ่านะครับประมาณนี้นี่เห็นไหม ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับชุบนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปเปิดข้างในนะครับ มาครับสูตรเดิมเลยสูตรเดิมเลยทุกคนร้านค้าปึ๊บปึ๊บตัวละครนะครับแต่งตัวนะครับ มาครับ มันต้องได้บ้างแหละนะครับ ขอแค่หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับสามโทเค็นครับ ตุ้มโอ้โหคุ้มนะครับ แล้วก็ไปที่ห้ากล่องครับปั๊บโอ้โหคุ้มเลยครับ ถ้าอย่างนี้นี่คุ้มนะครับหนึ่งโทเค็นที่เผลอโอ้โหโทเค็นมา สี่กล่องปั๊บโอ้โหได้ชุดมานะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับยี่สิบสี่โทเค็นไปแล้วนะครับ สอง ปั๊บโอ้โหหนึ่ง ปั๊บโอเคหนึ่งได้อยู่นะครับอ่ะสักหกกล่อง ปั๊บ ปั๊บโอเคได้อยู่ครับแล้วก็สามกล่องครับ ปั๊บโอเคครับโอ้โหไปมีสิบโทเค็นเลยอ่ะสองกล่องปั๊บเฮ้ยได้อะไรวะทุกคน ได้อะไรอ่ะโอ้ ได้อะไรอ่ะ มนุษย์หินชายคืออะไรวะ ได้อะไรไม่รู้อ๋อหมวก โอเค งงนะครับอ่ะสองปั๊บโอ้โหสองก็สองโทเค็นดึงที่เผลอสองสวยครับแล้วก็ลองสักสิบกล่องดูเนาะเผื่อแบบออก ปั๊บนั่นอะไรไม่รู้ออกแกะ ดวงตาป่ะโอ้โหไม่ใช่นะครับนึกว่าดวงตานะครับดวงตาเถอะ ดวงตาโอ้โหเสื้อนะครับ ได้มากี่โทเค็นละห้าสิบห้าเฮ้ยรอบนี้น่าจะไม่คุ้มไม่ทานไม่ได้นะครับเนี่ยทุกคน โอ้ยโทเค็นอาจจะไม่พอนะเนี่ย ปั๊บ ไปครับสี่ ปั๊บ หกสิบแปดโทเค็นไม่พอจริงครับ สามปั๊บแล้วก็เจ็ดกล่องไปเลยครับ ปั๊บหุ้ยพอเปล่าอู้แปดสิบสี่โทเค็นครับ ทุกคน ได้แปดสิบสี่โทเค็นครับชุดพวกนี้ที่ผมมีแล้วนะผมไม่ได้เปิดเฉยๆนะครับโอ้ต้องซื้อเพิ่มครับ แปดสิบสี่โทเค็นนะครับตอนนี้นะครับเหลือไม่กี่กล่องเองอะทุกคน อ่ะสักสิบ สิบกล่องแล้วกันมีส่วนลดปะ อ่ายี่สิบกล่องอ่ะ ยี่สิบกล่องสี่ร้อยนะครับเปิดไปเลยแล้วกันครับปั๊บน่าจะพอละร้อยสิบห้า สวยครับ เรียบร้อยครับก็แลกเลยนะครับ ปั๊บ นี่ครับผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าดวงตาร้องไห้นะครับแล้วก็โทเค็นเหลือแลกกันดีแล้วกันนะครับ สิบห้าโทเค็นนะครับ ปั๊บ โอเค แล้วก็เก็บไว้หนึ่งเนาะ โอเคครับเผื่อไว้อัพตัวละครนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับได้อื่นมาก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับหมดไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เพชรนะครับหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับได้ดวงตานี่มานะครับเออเท่ไหมทุกคนก็ก็เท่อยู่แหละนะครับเนาะมันก็ต้องเท่ดีนะเราได้มาแล้วเราก็เท่เนาะทุกคนเนาะเออนะครับ นี่นะครับ ดวงตาน้ำพุ่งนะครับ <laughs> แค่นี้แหละก็สวยเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสายฟรีน่าจะมีแบบว่าเก็บโทเค็นนะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวอาจจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้อาจจะลงคลิปแบบว่าเยอะหน่อยนะครับก็ฝากดูกันหน่อยละกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็กิจกรรมสายฟรีเยอะเนาะยังไงก็เข้าใจพี่บอมด้วยละกันนะครับเนาะก็ไม่ออกนะในกล่องก็ต้องแลกเอาเนาะโอเคครับประมาณนี้นะครับก็สุ่มไปประมาณ แปดสิบกล่องนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบ เพชรนะครับผมก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคฮะ เราก็อยู่ในเว็บพี่นุกเกอร์อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับที่พี่บอมมาสุ่มนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่เขาไม่แจกจริงหรอกพี่เขาแจกโม้อะไรอย่างนี้บอกเลยนะครับ ก็ไปดูในเพจได้เลยนะครับว่าแจกจริงไม่จริงนะครับ บอกเลยว่าแจกจริงแน่นอนวันละสิบกว่า ไอ ดี นะครับทุกคนต้องรอเวลาสุ่มนะครับบอกเลยว่าได้แน่นอนเนาะวันนี้บอมก็เติมไปหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเครดิตเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยแล้วก็มาเลยนะครับพี่บอมก็จะมาสุ่ม ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับรอบที่แล้วพี่บอมสุ่มอ่า ไอ ดี หลักแสนไปนะครับรอบนี้ก็จะไปสุ่ม ไอ ดี แลนะครับอ่านะลองดูกันนะครับทุกคนนะครับก็สุ่มไปเลยนะครับบอกเลยว่าอยากได้อะไรนะครับก็รอได้เลยนะครับทุกคนมี ไอ ดี หัวค้างคาว ไอ ดี หมวก F ไอ ดี เทพแล้วก็ ไอ ดี เสื้อแลนะครับมารอบนี้พี่บอมว่าพี่บอมน่าจะต้องได้ ไอ ดี อะไรสักอย่างนี่แหละเพราะว่ามันเก้าสิบเก้านะครับอ่ะลองสุ่มดูครับมาครับ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าหมวก F หรือเปล่ารอบนี้หมวก F หรือเปล่าครับมาทุกคนมามาหมวก F นะครับ ไอ ดี เชื่อม Facebook นะครับอ่าทุกคนดูนะครับ ไอ ดี เชื่อม Facebook นะครับผม ไอ ดี แลเห็นไหม เห็นไหมครับเมลพาร์ทข้างล่างเห็นไหมครับบอกเลยได้จริงนะครับเข้า Facebook ได้เลยนะครับเชื่อม Facebook นะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ตรงนี้แต่บอกเลยว่าได้จริงเดี๋ยวจะเข้า ไอ ดี ให้ดูนะครับไปไปดูกันนี่นะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี จริงๆนะครับนี่ ไอ ดี หมวก F นะครับเห็นไหมหมวก F แทนแท้เลยทุกคนนะครับก็ใครอยากสุ่ม ไอ ดี แบบนี้นะครับคุ้มนะครับแจกวันละสิบ ไอ ดี นะครับด้านล่างเลยนะครับคลิปด้านล่างเลยนะครับผมใต้คลิปเลยนะครับบ๊ายบายครับ